สวัสดีค่ะ สบายดี หาก็ขึ้นมาแต่วัดค่ะ จัดของส่งบ้านยายเงิงก่อนนะคะ เพิ่นว่าเอารวมๆ อะไรก็ได้ มีอะไรบ้าง โอ้ย ล่าสุดค่ะ นี่ ล่าสุดไขตู้บ่ได้ เอา มันก็เป็นอันนี้ คุณแม่หนูไขตู้บ่ได้ อ๋อ ปีกเป็ดมาแล้วเด้อแม่เอ๋ยนี่ อันนี้จะเป็นลิ้นหมู อ่ะ ลิ้นหมูด้วยนะคะ ลิ้นหมูหนึ่ง ลูกชิ้นหนึ่ง เอสใหญ่ด้วยไหมคะ ปลาทู เดี๋ยวสาวเอื้อยสิเบิ่งว่าสิได้จักถุง ได้หยังแหน่ เอาหมูบดด้วยไหม ไตไก่อยู่ไสเนาะ ไตไก่เนาะ อยู่ไสเนาะ อยู่ลุ่มพุ้นละไตไก่ อันมันเอายากเด้อค่ะ ลูกชิ้น ปีกเป็ด คือปีกเป็ดเป็นกองเลยค่ะอันนี้ อันนี้ก็คือลิ้นนะคะ เอาออกไปแล้ว ไตไก่อยู่ไสวะ อันนี้จะแพงนะ ลูกชิ้นตัวนี้จะแพงค่ะ บางคนเขาไม่ชอบ หัวใจเหรอ เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าเอาอะไรบ้าง จัดเสร็จแล้วค่ะ ไม่มีไตไก่ด้วย ขออภัยหลายๆ ด้วยคุณพี่ คุณแม่เนาะ เขาเรียกคุณแม่นะคะ แม่จ๋า ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนนี่ หนูก็เลยเอาเป็นน่องไก่สอง ลูกชิ้นหนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็ลิ้นหมู แล้วก็หัวใจหมู แล้วก็ปลาทูค่ะ ตามนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวหนูจะส่งให้นะคะ ส่งบ้านยายเงิงเด้อว่าซั่น ส่งบ้านสาวสุยนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวไปส่งให้เด้อค่ะ แป๊บนึง เดี๋ยวจัดใส่ถุงก่อนค่ะ โอ้ ขาตั้งกล้องไปใส่เบิดเนาะ ได้หลายอย่างเติบ งบ 700 ว่าซั่นเนาะ 700 เดี๋ยวดูหาบ่อนวางโทรศัพท์ก่อน ให้คุณอามาช่วย ขอบคุณค่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
งบ 700 ว่าซั่น
แม่นหมดบ่นี่
ค่ะ
ปึ๊บ
จะส่งบ้านยายเงิง บ้านสาวสุย ค่ะ แต่ไตไก่ ได้ไตไก่เบิดตู้ค่ะ คุณแม่ ไตไก่เบิดแล้ว
ไตไก่
แม่น
เออ อันนี้เพิ่นว่าให้เอาทุกอย่างเลยบ่
เออ จัดรวมๆ ว่าซั่น
จัดรวมๆ ที่มีในตู้เฮาเนาะ
โดย มีเป็ด ลูกชิ้น
มีลูกชิ้น มีปลา มี
ปลาทู
ไก่ มี
น่องไก่ โอเค ลูกชิ้นให้เพิ่นไปอันนั้น ปาดบักหลาย งบ 700 เนาะ เดี๋ยวหนูขึ้นไปส่งให้ค่ะ
นี่
โอเค
โอ้ หลายหลาย
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะที่อุดหนุนเนาะ อุดหนุนใหม่เด้อค่ะคุณแม่
ขายหยังส่งไผนั่น
ขายอาหารสดค่ะ ส่งบ้านสาวสุย โอเค เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้ก่อน
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
มาแล้วครับ ขายของแล้วครับ ยังดอกเฮ้ย ยังฮ้อนอยู่เฮ้ย
เอากระเป๋าก่อน เดี๋ยวลง
เดี๋ยวเขาก็เอามา
อ๋อ
นี่ถ้าหมากอื้อนี่เองสิขายแนวใดเนาะ หมากอื้อนี่เนาะ
ไม่บ่ทันแก่ค่ะ
ตัวใดบ่ทันแก่ครับ
<laughs> อ้าว กล้องเป็นอิหยังบัดนี้ กล้องหนูเป็นอะไร คือมืดจังซี่ โอ้ย โทรศัพท์ก็ได้ เอาของไปส่งก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อุดหนุนร้านสีเขียวนะคะ งบ 700 ขอบคุณคุณแม่คนสวยนะคะ แม่จ๋าคนสวยนะคะ แม่สุพรรณษานะคะ <laughs> ขออนุญาตเรียกเด้อเนาะ เพิ่นว่ารีวิวให้เบิ่งแหน่เด้อ เฮาก็สิรีวิวให้เนาะ ตอนจัดแล้วก็ตอนส่งฮอดบ้านฮอดมือ ส่งบ้านยายเงิงสาวสุยใช่ไหม ถ้าผิดก็ขออภัยเด้อ หนูจัดส่งให้ตามนี้ ขอส่งสาวสุยเนาะ นางอยู่เฮือนบ่ได้เนาะ นางว่าฟ้าวไปโลดมันอยู่อยู่ว่าซั่น ก็บ่ได้ไกลดอกจากเฮือนสาวสุยมาร้านสีเขียวก็ได้ เลยร้านยายเขียว อันนี้จะเป็นร้านยายเขียวเนาะ เลยร้านยายเขียวน้อยหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นบ้านลูกสาวยายเขียวเนาะ บ้านไอ้โบ แล้วก็เลี้ยวเข้ามานี่เลยค่ะ บ้านเพิ่นก็สิต่อกับบ้านอันยายเขียว นี่ จะเป็นบ้านสาวสุยนั่นเองค่ะ อยู่ไส อยู่ไส ร้อน ร้อน ร้อน
อะไรอ่ะ
จัดของมาส่งไง
มันคืออะไร
อาหารสด
โอ้
ถ้าบ่แม่นผู้ชายดอก
ผู้ชายฉันไม่เอานะจ๊ะฉันมีแล้ว ฉันรักคนของฉันมากฉันไม่เอาใคร
<laughs> เห็นเลย
ถ้าคนข้างหลังเมื่องานหน่อยฟังฉันเอา
จะบอกไว้เลยว่าตอนผัวอยู่เธอก็พูดอย่างนี้ค่ะ
ผัวมาอยู่เด้สวัสดีพี่น้อง
อีกแบบหนึ่ง เอามาส่งให้ฮอดมือ เป็นพวกลูกชิ้นพวกอัน
ป้าถู
น่องไก่
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้หาบข่าวดีเบิดมื้อมื้อนี้
มีลิ้นหมูลิ้นหยังจากพี่จ๋าเพิ่นว่าพี่จ๋า
จากพี่จ้าวอ่ะ
อืม
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงพี่โอ้ของเพิ่นเด้เพิ่นทุกท่านของพี่จ้าอันนี้ก็แม่นนี่เด้เพิ่นมาแต่ทางบ่าวมีคือกัน
บ่ อืม
ตาม
ขอบคุณนะพี่ป้าตัวของกิน
ไปยกไป
ในมือในมือนี่สามทางไปเลย
อาหารสด รับข่าวดีเบิดมือขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ
ขอบคุณค่ะ
ให้ลูกให้เรื่องเก่าๆให้ร่ำๆรวยๆของกินพี่น้องป้าโถมีอะไรบ้างเหรอ
ไปหนึ่งมากิน <laughs>
คือสิบริการนั่นแบบมันปทบอยอีกบ่บริการเป็ดที่ยังเหลือแต่กระดูกพี่น้อง
บริการเธอ <laughs>
อะไรจะบริการ
อ๋อน้ำอ้อยบ่เบิดแล้วน้ำอ้อยนะ
ยังอยู่
นี่ได้กิน
นี่น้ำแข็งก็มีพอดี
เด้ไอติมก็มีนี่ลูกว่าจะเอาใส่กระปุกอียังบอกกระปุกมาให้อยู่ไอติมกัน
<laughs> โอ้ my god
ตักกินไหมคุณอา
นั่นแหละค่ะมาทั้งทีก็ต้องกินให้คุ้ม
เอาเลย บริการมาบริการเลย
<laughs> เดี๋ยวบริการเอง <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อแม่จ๋าเนาะ
บริการเองเลยจ้าป้าถูกของกิน ขอบคุณนะจ้าพี่
มาส่งให้เรียบร้อยแล้ว เพิ่นให้มาส่งฮอดมือฮอดอันนั้น รีวิวให้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่นนี่นะคะ หลายอย่างอยู่ใด
หลายอย่าง
งบ700 บาท
ขอบคุณหลายๆพี่
อืม โอ้เปื้อนนี่เบิด
โอ้มันสิเปิดเตียงเนาะเอาก่อนแล้วเขาสีขึ้นไว้
เอาขึ้นไปเทิงรถ
ตู้เย็น
โอเค โอ้ย ก่อนอื่นเราก็ต้องกินน้ำอ้อยซะก่อนตัวนี่
ไปเลย
เฮ้อ
<laughs> กินเลยตามสบาย
นี่มีเจาะข้างแน่ได้ค่ะ
จอกกัน เอาอาหารแสงจันทร์ไปแถมให้
โอ้ my god น้ำก้อนก็มี
แข็งแข็งแข็งโคตร
มาทั้งทีก็ต้องกินให้คุ้มสิ บ่กินหลายดอกกระเพาะขึ้น
เอาหากินหน่อยนะ
กิน พอยาอยาก โอ้ยนอนบ่นั่นนะ
นอน
อ่ะ
นอนก็ได้กลนคือ
ให้หยุดไหม
บ่เปิดแล้ว โคตรหวานเลยอ่ะ
ปั่นสด
เอาเย็นมันเบิดนะ
เงินที่ฉันติดหนี้คุณ500น่ะมาแล้วเด้อตอนแรก
โอเคยามใดจังได้คันบ่ลืมหั่น ฉันเป็นคนขี้ลืม
บ่ทันมีแม้ตอนนี้
ฉันเป็นคนขี้ลืมฉันนั่น
ลืมแล้วก็พอดีเนาะ
โอ้ยสาธุให้ลืม
ได้
ยืมมาเลยชื่อกระซ้ำพี่น้อง500ตั้งแต่
ตั้งแต่ยามใด
จนลืมแล้วบ่นี่ลืมบ่ได้
จนลืมแล้ว
ตั้งแต่ตอนนั้นสิบุญมีหยังก่อน
ตาเดือน 6
เมื่อนั้นน่ะบัดทักแต่เอา ตอนไหนอีก เออ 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 กินเนาะบัดทัก เดี๋ยวเอาไปให้เด้อว่าซั่น
สาธุ
มีบัญชีอยู่ มีบัญชีบาทเนาะ ห่วย บัญชีอีหยังเนาะ ว่าซั่น บัญชีบาท ได้ค่ากระซ้ำ เอ้า ฉันก็ลืมแล้วว่ากระซ้ำตอนใดเนาะ ฉันก็จะเอาเมือบ้านเนี่ยกระซ้ำก็ได้
กระซ้ำสามใบเวียดมาขาย เขาเจ้าเล่ก็เลยเอาเนาะ เฮาก็บ่ค่อยมีกระซ้ำใหญ่จังนะ
ขอบคุณน้ำเย็นๆเด้อจากผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหม
แม่นจ้า จากพี่จ้าแหละจ้า
ขอบคุณหลายๆ
กินได้ไหม คุณอาตักกินไหม
โอ้ย ตายแล้ว กระเพาะฉันจะรับไหวไหมนี่ เฮ็ดตัวใดต่อบัดนี้ เฮือนนะ
เฮือนบ่ เออ คุณอา
หืม
นึกว่าอยากให้คุณอาสอนเวลาเฮาไลฟ์สดแล้วเฮาอยากเอาบัญชีขึ้น เอาใส่อยู่ในใส่
จะเอาช่องใหม่ไปพิมพ์ขึ้น
เอาช่องใหม่บ่พิมพ์ขึ้นนะ
เออ
แล้วก็ปักหมุดเอาสิบ่ ฉันนั่งไลฟ์สดกลางสลีกับแม่แปรจนแขวแหงบ่ได้ขายพอพัก หาบัญชี เอาบัญชียังขึ้นก็บ่เป็น
โอ้ย จะเหม็นสะติ เฮ็ดยูทูบมานี่กี่ปีละ
บ่เป็นแน่อา เฮ็ดเป็นก็เป็นแต่ลงคลิปซื่อๆ เห็นบ่มันแจ้งยังมากะแล่นจนตาสวดหาหมู่ เฮ็ดบ่เป็น เป็นก็เป็นแต่ยูทูบซื่อๆหั่นแหละ กับตอบคอมเมนต์ทางอันอื่นนะมันบ่เป็น มันปึกนะ
หมากแตงแม่ต้าบ่ เอาหมากบวบ เออ หมากบวบก็แม่น เอามาจากบ้านอามีเบิด ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ สหารสีเขียว 700 ให้กลับไป 7 ล้านเด้อค่ะ คุณแม่ค่ะ เนาะ แบบว่าเพิ่นว่า จัดส่งบ้านสาวสวยเด้อ ว่าซั่น บ่แม่นสาวสุย สาวสวยเด้อเพิ่นเอิ้น เพิ่นพิมพ์มาว่าสาวสวย นึกว่าสาวสุยบ่ แม่นจ้า ว่าซั่น โอเค จัดส่งให้แล้วเด้อค่ะ คุณแม่ค่ะ ได้รับเรียบร้อยแล้ว ถึงไม้ถึงมือแล้ว
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ หนูก็จัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ